เอม่ทำภารกิจไปเลยมทุกวันเลยบารกับบอแตงพี่ไยเต็มชูพี่ไยเต็มชูแม่ผมกดติวารีไปแล้วพี่

ทันเลยครับพี่ไท,ทยอยู่ไหนอะ่ะแค่อยู่ข้างๆมา,าครับมามาผมหมดแล้วผมหมดแล้วออกออกเลยครับผมเหลือ30วิเดี๋ยวพี่โอเข้าเข้าเข้าต่อเลยนาย30วินาย30วิควรจุแล้วเหลือ20วิครับโอเคเห<ต>มือน,นเดิมดครับตลักเต่าเหมือนเดิม ได้เหรอรีบได้ได้ครัได้ถ่ายรูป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 มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมานั่งถ่ายรูปกันมานั่งถ่ายรูปก่นสองตีสองตีมามาถ่ายรูปกันเปิดเปิดปาร์ตี้มาด้วยครับจิวิสเปิดยังไงอ่ะซึ่งแบบออนเดตเซ็ตไงเปิดตี้ขึนมาแล้วก็ถ่ายรูปคุณพี่ขอฮิว่อยครับอยู่ข้างบ้านหน่อยครับเหนื่อยอยู่ไหนวะ